คุณทักษิณนะคะในฐานะที่ปรึกษาของประธานอาเซียนเนี่ยก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวที่มาเลเซียนะคะเขาบอกว่าเขาได้มีเริ่มทำหน้าที่แล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยยอมรับเลยว่าปัญหาเมียนมาเนี่ยเป็นปัญหาที่หลายๆประเทศกำลังที่จะหารือแล้วก็ร่วมกันหาทางออกแล้วเปรียบเทียบเลยนะคะว่าเป็นเหมือนช้างในห้องของอาเซียนเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความหมายของช้างในห้องของอาเซียนคืออะไรเมื่อวานนี้ค่ะคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีก็ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวเบอร์นามาของมาเลเซียบอกว่าเขาได้เริ่มทำงานให้คำแนะนำกับนายอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียแล้วแล้วก็ชื่นชมว่าคุณอันวานั้นเป็นผู้นำที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลรอบคอบได้รับการแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษาอย่างไม่เป็นทางการให้กับอันวาเพื่อสนับสนุนการเป็นประธานอาเซียนของมาเลเซียในปี สองพันยี่สิบห้า นะคะคุณทักษิณยอมรับว่าเมียนมาคือช้างในห้องของอาเซียนคือเป็นปัญหาที่ทุกคนรับรู้ว่ามีอยู่หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องจัดการ โดยได้มีการพบปะกับเหล่าผู้นำของกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์เมียนมาเพื่อหาทางออกให้กับความขัดแย้งที่ยืดเยื้อมากว่า สี่ ปีคุณทักษิณบอกว่ากลุ่มชาติพันธุ์มีข้อเรียกร้องมากมายที่จะต้องทำให้กระชับสมเหตุสมผลโดยเสนอให้รัฐบาลเมียนมาเปิดให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วมก่อนจะพูดถึงการเลือกตั้งทั่วไป คุณทักษิณยังบอกด้วยนะคะว่าเงินจากแก๊ง คอลเซ็นเตอร์ ตามแนวชายแดนไทยเมียนมารวมถึงบางส่วนในกัมพูชาและลาวเป็นเงินทุนที่สนับสนุนความขัดแย้งในเมียนมาอย่างเงียบๆท่ามกลางความซับซ้อนของปัญหารัฐบาลไทยภายใต้การนำของนางสาวแพทองธารชินวัตรที่เป็นนายกรัฐมนตรีมีการตัดไฟตัดเน็ตและก็เชื้อเพลิงที่จะส่งไปยังพื้นที่ชายแดนเช่นชเวโกโกตั้งแต่วันที่ห้ากุมภาพันธ์เพื่อกดดันให้แก๊งเหล่านี้ย้ายออกนอกพื้นที่ นอกจากประเด็นความขัดแย้งในเมียนมาแล้วคุณทักษิณยังเสนอว่าอาเซียนควรพิจารณาการใช้สกุลเงินคริปโตเพื่อตอบสนองการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจโลกหลังโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐแสดงจุดยืนสนับสนุนการใช้บิตคอยน์และเงินสกุลดิจิทัลอย่างชัดเจนส่วนเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ระหว่างสหรัฐและจีนคุณทักษิณมองว่าอาเซียนต้องรักษาความเป็นกลางระหว่างสหรัฐและจีนซึ่งเป็นพันธมิตรเก่าแก่และเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิดพร้อมกระตุ้นให้สหรัฐมีปฏิสัมพันธ์กับอาเซียนมากขึ้นยืนยันว่าภายใต้การนำของอันวาอิบราฮิมมาเลเซียจะทำหน้าที่ประธานอาเซียนได้เป็นอย่างดีสำนักข่าวเบอร์มายังรายงานด้วยนะคะว่าคุณทักษิณและนายอันวาได้พบกันแล้วสองครั้งตั้งแต่เดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสาม เรื่องวิกฤตเมียนมาสันติภาพในภาคใต้ของไทยแล้วก็การพัฒนาสกุลเงินคริปโตในภูมิภาคค่ะ